ระหว่างที่หมออูจินกำลังขึ้นปั๊มหัวใจของท่านรัฐมนตรีอยู่นั้น อาจารย์คิมที่กำลังจะเข้าไปดูอาการ ก็ถูกหมอพักขวางเอาไว้ พร้อมทั้งบอกว่าเขาจะรักษาอาการของท่านรัฐมนตรีเอง อาจารย์คิมเลยตะโกนเสียงดังใส่เขาว่า คุณแน่ใจหรือว่าจะช่วยคนไข้ได้ ทำเอาหมอพักหน้าเหวอจนต้องหลีกทางให้ พออาจารย์คิมเข้าไปถึงห้อง ไอ ซี ยู ที่ท่านรัฐมนตรีอยู่ อาจารย์คิมก็รีบถอดลวดที่เย็บแผลออก ทั้งๆที่หมอซอกำลังปั๊มหัวใจอยู่ จากนั้นเขาก็เอามือล้วงเข้าไปนวดหัวใจท่านรัฐมนตรีในทันที ทำเอาทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ต่างก็พากันช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วหัวใจท่านรัฐมนตรีก็กลับมาเต้นอีกครั้ง หลังจากนั้นอาจารย์คิมก็เดินออกมาจากห้อง ไอ ซี ยู โดยมีหมอพักยืนรอหาเรื่องอยู่ที่หน้าห้อง เขาถามอาจารย์คิมว่าทั้งที่มีฝีมือดีขนาดนี้ แถมยังเป็นศัลยแพทย์เฉพาะทางสามด้านคนเดียวของเกาหลี ทำไมถึงมาอยู่โรงพยาบาลบ้านนอก ไม่มีชื่อเสียงแบบนี้ล่ะ อาจารย์คิมเลยตอบไปแบบเท่ๆว่า เพราะคนไข้ต้องการผมไงล่ะครับ คนเป็นหมอจะต้องการอะไรอย่างอื่นอีกเหรอ ฮู้ อย่างหล่อเลย แต่หมอพักก็ไม่ยอมรีบตอกหน้ากลับไปว่า ถ้าคุณไม่บ้าน่ะก็คงเป็นพวกโกหกจนเป็นนิสัย แถมยังบอกอีกด้วยว่าเขาไม่เชื่อเรื่องทำดีแล้วไม่หวังสิ่งตอบแทน ทำเอาหัวหน้าพยาบาลที่ยืนฟังอยู่ตรงนั้นของขึ้น จนอยากจะตบหัวเขาไปสักปาบ ด้านหมออึนแจที่เข้ามาดื่มน้ำในห้องครัว ก็ดันไปเห็นหมออูจินนอนอยู่ แถมเรียกเท่าไหร่เขาก็ไม่ยอมตื่น เธอเลยกะจะแกล้งเขียนหน้าเขาซะหน่อย แต่แล้วหมออูจินก็ลืมตาตื่นขึ้นมาในจังหวะเดียวกัน กับที่หมออึนแจกำลังจะเอาปากกาเขียนหน้าเขาพอดี เธอจะทำอะไรน่ะ ทำเอาหมออึนแจตัวแข็งทื่อ แก้ตัวไม่ถูกกันเลยทีเดียว แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นเธอเองที่ถูกหมออูจินเอาปากกาเมจิกมาเขียนหน้า ในขณะเดียวกัน หมอพักที่ยืนอยู่หน้าโรงพยาบาลก็กำลังแถลงข่าวว่าเขาจะเป็นคนผ่าตัดครั้งที่สองให้ท่านรัฐมนตรีด้วยตัวเอง แต่พอกลับเข้ามาในโรงพยาบาลก็โดนหัวหน้าพยาบาลด่าไปชุดใหญ่ ว่าการผ่าตัดครั้งที่สองนี้เป็นเพียงแค่การเย็บแผลง่ายๆ เขาแทบไม่ต้องทำอะไรกับคนไข้ที่อาจารย์คิมช่วยชีวิตไว้เลย แต่กะจะเอาความดีความชอบไปหมดคนเดียวเหรอ แต่หมอพักก็ตอบกลับไปอย่างหน้าตาเฉยว่า ใช่แล้วล่ะครับ แล้วก็เดินจากไป ทำเอาหัวหน้าพยาบาลปี๊ดแตกรอบที่สองของวัน จากนั้นหัวหน้าพยาบาลก็ประกาศให้ทุกคนในโรงพยาบาล กันไม่ให้คนจากโรงพยาบาลกอแดเข้าถึงไฟล์ของคนไข้ได้ รวมถึงรายงานการผ่าตัดของท่านรัฐมนตรีด้วย แต่สุดท้ายหมอแบก็เอารายงานการผ่าตัดไปให้คนพวกนั้นอยู่ดี พร้อมทั้งบอกกับหัวหน้าพยาบาลว่า อาจารย์คิมเป็นคนสั่งให้เอาข้อมูลพวกนี้ให้คนพวกนั้นไปครับ พอหัวหน้าพยาบาลรู้แบบนั้นก็โกรธจนเลือดขึ้นหน้า พร้อมทั้งตรงดิ่งไปโวยวายกับอาจารย์คิมถึงห้องทำงาน ด้านหมออึนแจก็แอบมาคุยกับหมออูจิน ว่าให้ร่วมมือกับเธอช่วยอาจารย์พักในการผ่าตัดท่านรัฐมนตรี แล้วใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้เพื่อกลับไปที่โรงพยาบาลกอแดด้วยกัน แต่หมออูจินก็เอาแต่ปฏิเสธลูกเดียว โดยไม่ว่าเธอจะพยายามตื้อแค่ไหน เขาก็เอาแต่ปฏิเสธ พอคุยกับหมออึนแจเสร็จ หมออูจินก็ต้องรีบวิ่งมาที่ห้อง ไอ ซี ยู ทันที เพราะจู่ๆอาการของท่านเลขารัฐมนตรีก็แย่ลงกระทันหัน ทำให้เขาต้องรับการผ่าตัดฉุกเฉินโดยด่วน จนหัวหน้าบอดี้การ์ดที่ยืนอยู่ตรงนั้นถึงกับทำอะไรไม่ถูก แล้วพยาบาลอึนทักก็ต้องช็อกอีกว่า เมื่อเห็นว่าคนที่เซ็นยินยอมการผ่าตัดของเลขารัฐมนตรีก็คือหัวหน้าบอดี้การ์ดนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วเขาเป็นพี่ชายของเลขา แต่เขาก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ดูแลท่านรัฐมนตรีอย่างดีที่สุด ทำให้ไม่ได้ดูแลน้องชายของตัวเอง และก่อนที่เลขาจะเข้าห้องผ่าตัดไป หัวหน้าบอดี้การ์ดก็ก้มหัวให้พยาบาลอึนทัก เหมือนเป็นการบอกว่าฝากน้องชายผมด้วยนะครับ พอถึงเวลาผ่าตัด หมออึนแจก็เดินเข้ามาในห้องตามปกติ แต่กลับถูกรุ่นพี่โฮจุนไล่ออกไป เพราะอ้างว่าเธออาจจะเป็นลมในห้องผ่าตัดอีกก็ได้ แต่เธอก็บอกว่าเธอเป็นคนติดตามอาการของท่านรัฐมนตรีมาตั้งแต่เข้าโรงพยาบาล เธอน่าจะมีส่วนช่วยอะไรได้บ้าง แต่รุ่นพี่โฮจุนก็บอกว่าไม่ต้องหรอก เพราะมีหมออีกคนมาช่วยแล้ว แล้วจู่ๆหมออูจินก็เดินเข้ามา ทำเอาหมออึนแจงงไปหมด จนรุ่นพี่โฮจุนบอกว่าซออูจินน่ะมันหักหลังเธอมาเข้าร่วมทีมเพื่อจะได้คว้าโอกาสเอาไว้เองไงล่ะ เพราะคนนั้นน่ะมันเก่งเรื่องแทงข้างหลังคนอื่นอยู่แล้ว ทำเอาหมออึนแจทั้งอึ้งทั้งโกรธจนทำอะไรไม่ถูก แต่ความจริงแล้วอาจารย์คิมเป็นคนบอกให้อูจินไปช่วยหมอพักผ่าตัด ทั้งที่เขาเองก็ไม่ได้อยากจะทำ แต่อาจารย์คิมก็บอกให้เขาเข้าไปแทน ถ้าไม่อยากเห็นหมออึนแจวิ่งหนีออกจากห้องผ่าตัดแล้วมาอ้วกอีก แล้วการผ่าตัดทั้งสองห้องของท่านรัฐมนตรีและเลขาก็ได้เริ่มต้นขึ้น ที่บริเวณหน้าห้องฉุกเฉิน หมออารึมที่เดินไม่ได้ดูทาง ก็ดันไปชนเข้ากับผอ.โรงพยาบาลทนดำที่เพิ่งกลับมาจากการลาพักร้อน แต่เธอก็เข้าใจผิด คิดว่าเขาเป็นคนไข้ของผอ.ทั้งๆที่ผอ.พยายามจะอธิบายให้เธอฟังแล้ว แต่เธอก็รีบอาสาพาเขาไปนอนพักที่ห้องฉุกเฉินก่อน แถมยังตรวจร่างกายให้ผอ.แบบครบเซต ด้านห้องผ่าตัดของหมอพักก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น เมื่อจู่ๆก็ไปเจอผ้าก๊อซสีเขียวในท้องของท่านรัฐมนตรีเข้า เขาเลยสงสัยว่าอาจจะมีภาวะเยื่อบุช่องท้องอักเสบจากถุงน้ำดี เขาเลยจะจัดการกับท่อน้ำดีใหม่ แต่แล้วหมอโฮจุนผู้ช่วยคนแรกก็ดันทำมีดไปโดนคลิปเข้า ทำให้เลือดไหลออกมาเยอะมาก แต่หมออูจินกับหมอพักก็ช่วยกันห้ามเลือดจนอาการกลับมาคงที่ได้ แต่ก็ไม่สามารถเย็บแผลให้กับท่านรัฐมนตรีได้ เนื่องจากอวัยวะภายในบวมมาก ส่วนห้องผ่าตัดของอาจารย์คิมก็ผ่าตัดสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ในขณะเดียวกัน หมออึนแจก็เอาแต่ยืนสับประงกตรงเคาน์เตอร์พยาบาล เพราะเธอกินยาที่ช่วยให้สงบเข้าไปก่อนที่จะเข้าห้องผ่าตัด จนหมออูจินเห็นและทนไม่ได้ต้องลากเธอไปล้างหน้าล้างตาในห้องน้ำ แล้วระหว่างทางเธอก็ดันไปได้ยินรุ่นพี่โฮจุนคุยกับพยาบาลแบบลับๆล่อๆ เรื่องคลิปที่อัดไว้ในห้องผ่าตัดวันนี้ แต่ด้วยความที่หลบไม่ทัน เธอก็เลยถูกรุ่นพี่จับได้ว่าแอบยืนฟังอยู่ รุ่นพี่ก็เลยขู่เธอว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเด็ดขาด ที่หน้าห้อง ไอ ซี ยู ลูกชายของท่านรัฐมนตรีก็เดินทางมาถึงที่โรงพยาบาล เขารีบตรงเข้ามาถามหมอพักว่า ไหนตอนแรกบอกว่าผ่ารอบที่สองแล้วก็จบแล้วไง ทำไมถึงยังไม่หายอีก หมอพักเลยอ้างว่าอาการของท่านรัฐมนตรีนั้นแย่กว่าที่คิดไว้มาก อวัยวะยังบวมอยู่ และต้องทำการผ่าตัดครั้งที่สามอีกครั้ง และปิดบังเรื่องที่เกิดขึ้นในห้องผ่าตัดเอาไว้ แต่ลูกชายของท่านรัฐมนตรีที่ถูกนักข่าวของโดยุนวานเป่าหู ก็มีท่าทีว่าจะไม่ยอมและขู่จะฟ้องอาจารย์คิม รวมทั้งโรงพยาบาลที่ทำการรักษาโดยประมาทด้วย ทำให้พ่อของเขาเข้าผ่าตัดโดยไม่ได้ทำ ซี ที สแกนก่อน แถมยังด่าอาจารย์คิมอีกว่าแค่อยากมีชื่อเสียงจากการผ่าตัดรัฐมนตรี เลยไม่สนใจขั้นตอนพื้นฐานต่างๆ อาจารย์คิมเลยตอบกลับไปด้วยความใจเย็นว่า ถ้าเขาให้ค่ากับแค่ชื่อเสียง เขาคงไม่ผ่าตัดท่านรัฐมนตรีหรอก เพราะดูจากอาการตอนที่มาถึงโรงพยาบาล ประกาศเวลาการเสียชีวิตน่าจะง่ายกว่ามั้ง แต่ลูกชายท่านรัฐมนตรีก็ยังยืนยันที่จะฟ้องอยู่ดี ด้านหมออึนแจที่ถูกเรียกให้มาดูเคสฉุกเฉิน ก็พบว่าคนไข้มีภาวะอกรวน เธอเลยฉีดยาเข้าที่เส้นประสาทเพื่อระงับอาการปวด จากนั้นก็ปรับความดันของเครื่องช่วยหายใจให้สูงขึ้น จนหมอจองตกใจ แต่เธอก็บอกว่าซี่โครงที่หักอยู่ของคนไข้มันต้านปอด ทำให้เวลาหายใจเข้าเลยต้องใช้ความดันเยอะกว่าปกติ จากนั้นอาการของคนไข้ก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติ ทำเอาหมอจองถึงกับอึ้ง ส่วนอาจารย์คิมที่ยืนอยู่ตรงนั้นก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นอาจารย์คิมก็เลยมาถามหมออึนแจ ว่าถ้าเธอไม่เห็นเลือดกับมีดที่กรีดลงไปก็ไม่เป็นไรใช่ไหม เธอเลยตอบว่าใช่ค่ะ ตอนอยู่ห้องฉุกเฉินฉันทำได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ขอแค่ไม่ใช่ห้องผ่าตัดก็พอ อาจารย์คิมก็เลยยกคนไข้คนนี้ให้เธอเป็นคนดูแล ทำเอาหมออึนแจดีใจสุดๆ แล้วหมออึนแจก็ดันไม่ได้ยินหมอนำคุยกับผู้จัดการจาง ว่าแท้จริงแล้วอาจารย์คิมเป็นคนส่งให้หมออูจินไปเข้าห้องผ่าตัดแทนหมออึนแจ เธอเลยรู้สึกผิดกับหมออูจินมาก ส่วนหมออารึมที่ทำท่าลุกลี้ลุกลนไม่สบายใจ และกำลังจะไปเคาะห้องของผอ.ก็ถูกพยาบาลอึนทักห้ามไว้ก่อน พร้อมทั้งถามว่ามีเรื่องอะไรเหรอครับ หมออารึมเลยบอกว่าตอนที่เธอตรวจร่างกายของผอ.เธอได้ยินเสียงแปลกๆที่ปอดของเขา ทำให้เธอเป็นห่วงว่าปอดของเขาอาจจะมีปัญหาได้ และต้องรีบบอกให้ผอ.รู้ แต่แล้วเธอก็ต้องช็อกเมื่อได้รู้ว่าผอ.รู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้ว แถมพยาบาลอึนทักยังขอให้เธอเก็บเรื่องนี้เป็นความลับอีกด้วย ด้านลูกชายของท่านรัฐมนตรีก็มาบอกหมอพักว่าเขาตั้งใจจะฟ้องอาจารย์คิม เลยอยากได้คลิปการผ่าตัดครั้งที่สองหมอพักเลยปฏิเสธลูกเดียวว่าเขาไม่มีบันทึกการผ่าตัด แต่แล้วหมออึนแจก็เดินเข้ามาถามรุ่นพี่โฮจุนว่าเขาทำ ยู เอส บี หล่นไว้หรือเปล่า พร้อมทั้งพูดเปิดโปงต่อหน้าลูกชายของรัฐมนตรี รุ่นพี่บอกเองนี่คะว่า ยู เอส บี นั่นเป็นบันทึกการผ่าตัดครั้งที่สองและมันสำคัญมากๆเลย ทำเอาทั้งอาจารย์พักและรุ่นพี่หน้าเหวอไปไม่เป็นกันเลยทีเดียว ในขณะที่อาจารย์คิมนั่งดูคลิปการผ่าตัดอยู่นั้น เขาก็เรียกให้หมออูจินเข้ามาหาที่ห้องทำงาน แล้วยื่นซองเงินสดจำนวนสิบล้านวอนให้กับเขา พร้อมทั้งบอกว่าให้เขาทยอยคืนเงินให้เดือนละหนึ่งล้านวอน แถมยังแซวอีกว่า ถ้าอย่างนั้นนายคงต้องติดแหงกกับฉันไปอีกสิบเดือนแล้วล่ะ ก่อนจะโดนอูจินบอกว่า อืม ผมว่ามันเลี่ยนไปหน่อยนะครับ แต่ฉันว่าถ้าจะพูดแบบมืออาชีพหน่อย จะเรียกว่าโรแมนติกก็ได้นะ อาจารย์คิมตอบกลับไปแบบหมอโรแมนติก แต่แล้วพอหมออูจินเดินออกมาจากห้องของอาจารย์คิม เขาก็ต้องช็อกหนัก เพราะเจ้าหนี้นอกระบบเดินตามมาทวงเงินเขาถึงโรงพยาบาลทนดำ